โยโฮ welcome to RuksiTRP นะครับ วันนี้แบบว่าอันนี้เป็น ไอ ดี รองนะ ต้องบอกว่าโหดมากๆเลยของ One Punch Man แต่ว่าตอนนี้ Genshin Impact มันเข้ามา ทำให้พี่ไม่มีเวลาเล่นเลย ต้องบอกว่า ไอ ดี รองพี่นี่ก็โหดชิบหายเลยนะ อันดับหนึ่งอันดับสองของกิวอะคือพี่กับ ไอ ดี รองพี่นะ แต่พอ Genshin Impact เข้ามาบอกเลยว่ากูไม่มีเวลา แล้ว ไอ ดี กูก็ไม่ได้อยากขายด้วย แต่มันก็มีวิธีหนึ่งที่ทำให้เราเลิกเล่นได้ ก็คือใช้ตั๋วดำที่กูสะสมมาทั้งหมด <laughs> มันจะทำให้เราท้อไปเลยเว้ย ฉะนั้นสำหรับแพ็ค Silver Fang เนี่ย มันมีชัวร์ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ใบ แต่กูเนี่ยจะเอามาลงตรงนี้ให้หมดแหละ กูต้องการจะเลิก ไอ ดี รอง ฉะนั้นก็จัดไป มันจะได้ท้อครับ แล้วก็เลิกเลิกเล่นไป เพราะว่าแม่งเล่นสอง ไอ ดี ไม่ไหวฮะ ไม่มีเวลาจริงๆ Nice ด็อกเตอร์ จีนัส เหลือเจ็ดสิบละ เอาให้มันหมดเลยนะ เพราะว่าถ้าหมดปุ๊บ มาหัวร้อน หมดอารมณ์เล่น ฉันยืนอยู่ข้างความยุติธรรม หน้ากากหวาน โอ้ สองตัวแน่ บอลทอง ใช้ได้นะครับ สาม มันต้องเลิกจริงๆครับ Silver Fang ไม่น่าโผล่ เพราะว่าปกติเราต้องเก็บให้ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ใบแล้วค่อยเปิดนะฮะ นี่อ่ะ พายุนรกฟูบุกินะฮะ เหลือห้าครั้งแล้ว เจ๊งแน่นอน ส่วนใหญ่เขาเปิดกัน หนึ่งร้อยแปดสิบ อะ ถ้าเพื่อความชัวร์นะครับ เดี๋ยวจะแสดงให้รู้ <laughs> ให้แกดู สิงโต อ่า มาแล้ว อีกสี่ที ก็หมดจบแน่นอน คิดว่า Silver Fang จะมาไหม เหลือสามครั้ง เฮ้ย กูจะเลิก ตัวอะไรวะ อ๋อ ราชาทะเลลึก โอ้ กูตกใจหมด นึกว่า Silver Fang มาแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย เหลือสามครั้งสุดท้ายนะครับ ไม่ ไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็น อันนี้ด็อกเตอร์จีนอส เอ้ย ไม่ใช่ จีนัส จีนัส เอ้ย จีนอสถูกแล้ว มันจะเป็นด็อกเตอร์ทำไม กูดุ้งเลยเมื่อกี้ กูนึกว่า Silver Fang มา เหลือสองครั้งสุดท้าย หมดจบกัน แบงค์ลองตีฟาตาลิสยัง ฉันขำไม่ออกหรอกนะ ปรับ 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 ทีสุดท้ายละ อันนี้เดี๋ยวพี่ไปรับของก่อน แล้วพี่ค่อยเปิด เพื่อความตื่นเต้น เพราะว่าหมดนี่ก็หมดแล้วครับ จะเลิกเล่นไอดีรอง สุ่มแปดสิบทีได้แท่นอันนี้มานะฮะ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ อ่ะ เอาให้ครบ ปึ๊บ ใครกล้าขยับตัว อันนี้ไอ้เฟรมอะบูไฟเห็นไหม เรียบร้อย เราเหลือสามทีสุดท้ายนะครับ เอาให้เกลี้ยง ฮึบ ไม่ได้ ฮึบ ไม่ได้ ฮึบ ไม่ได้ เย่ ตอนเนี้ยกูหมดลมเล่นละ เลิก เลิกจริงๆ easy ป่ะ เวลาจะเลิกเล่นอะตัวที่กูสะสมมาทั้งหมดอะแทนที่กูจะมีร้อยแปดสิบตัวไว้เปิดตัวอื่น คือดีจบไปเลย แต่ทีนี้ไม่มีเวลาจริงๆครับ ถึงเวลาเลิกแล้ว นี้ก็เป็นเทคนิคการเลิกเล่นอย่างง่ายๆนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวพี่มี ไอ ดี หลักอยู่ พี่พาไปดู ไอ ดี หลักพี่ ดูหาหาตัวไม่ยากครับ ไอ ดี หลักพี่ อันดับหนึ่งเซิร์ฟเวอร์ฮะ นี่ อันดับหนึ่งเซิร์ฟเวอร์ครับ บอกเลย เซิร์ฟเวอร์ร้อยเก้าสิบสี่นะครับ เซิร์ฟนี้ ไอ ดี นี้เนี่ย มันจะเป็นทีมปีศาจที่แข็งแกร่งนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากเล่นจริงๆก็บอกมาได้นะ แต่ว่าพี่ผ่านตัวดำไปหมดแล้ว เพราะว่ากูอยากเลิกเล่นแค่นั้นเอง โอเคครับ เจอกันที่ถัดไปนะฮะ สวัสดีครับ